อักษรควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวนกันนะครับ อักษรควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน โดยผสมด้วยสระเดียวกัน ออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน มีสองชนิดคือ อักษรควบแท้ และอักษรควบไม่แท้ เรามาดูอักษรควบแท้กันก่อนนะครับ อักษรควบแท้ได้แก่คำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวนเป็นเสียงควบกล้ำ เช่นคำว่า กราบ คำว่ากราบมาจากกอไก่ รอเรือ ผสมกับสระอาและบอใบไม้ สะกดว่า ก รอ อา บ อ่านว่า กราบ กลอง คำว่า กลอง มาจากกอไก่ ลอลิง ผสมกับสระอและงองู สะกดว่า ก ลอ งอ อ่านว่า กลอง คลอง คำว่า คลอง มาจาก คอควาย ลอลิง ผสมกับสระอและงองู สะกดว่า คอ ลอ อ งอ อ่านว่า คลอง คำว่า กวาง คำว่า กวาง มาจากกอไก่ วอแหวน ผสมกับสระอาและงองู สะกดว่า ก ว อา งอ อ่านว่า กวาง คำว่า ขวาง คำว่า ขวาง มาจาก ขอไข่ วอแหวน ผสมกับสระอาและงองู สะกดว่า ขอ วอ อา งอ อ่านว่า ขวาง เมื่อรู้จักการแจกลูกสะกดคำอักษรควบแท้กันแล้ว เรามาดูความหมายกันบ้างนะครับ เริ่มจากคำว่า กราบ หมายถึงการแสดงความเคารพ กลอง หมายถึงเครื่องทำเพลงชนิดหนึ่ง ขึงด้วยหนัง ใช้ตี คลอง หมายถึงลำน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำหรือทะเล กวาง หมายถึง สัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่ง จำพวกเนื้อ มีเขาเป็นกิ่ง ขวาง หมายถึง กีดกัน สกัด สกัดกั้น เรามาดูอักษรควบไม่แท้กันบ้างนะครับ อักษรควบไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือผสมสระเดียวกัน แต่เวลาอ่านจะออกเสียงสองแบบคือ ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว และออกเสียงซอโซ่เมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือ เริ่มจากคำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียว เช่นคำว่าสร้อย สร้อย อ่านว่าสร้อย สร้าง สร้าง อ่านว่า สร้าง ไซ ไซ อ่านว่า ไซ ต่อไปเรามาดูการออกเสียงซอโซ่เมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือกันนะครับ เช่นคำว่า พุทธา พุทธา อ่านว่า พุทธา ทราบ ทราบ อ่านว่า ทราบ เมื่อน้องๆได้รู้จักคำที่ควบไม่แท้กันแล้ว เรามาดูความหมายของคำกันบ้างนะครับ สร้อย หมายถึง เครื่องประดับที่เป็นเส้นเป็นสาย สร้าง หมายถึง ทำ ปลูก ก่อ ไซ หมายถึง อย่างนั้น เช่นนั้น ทีเดียว พุทราหมายถึง ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีหนาม ผลกลมขนาดมะขามป้อม รสเปรี้ยวๆหวานๆ ทราบ หมายถึง ใช้ในข้อความสุภาพ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน เรื่องคำควบกล้ำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ